ข้อเจ็ด สวนขนาดหนึ่งกว้าง ยี่สิบสี่ วา ยาว สามสิบสอง วา ต้องการล้อมรั้วรอบสวนโดยใช้เสาปักให้มีระยะห่างเท่าๆกันตลอด และใช้เสาน้อยต้นมากที่สุด จงหาว่าต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น ข้อหนึ่ง เจ็ดต้น ข้อสอง สิบสี่ต้น ข้อสามสิบ ข้อสอง สิบสองต้น ข้อสาม สิบสี่ต้น และข้อสี่ สิบหกต้น ทีนี้มาดูว่าโจทย์ต้องการอะไร พยายามขีดก่อนนะว่า เฮ้ย ในการทำโจทย์ อันเนี้ย โจทย์ต้องการอะไร เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าถ้าเราต้องมีสวนแล้วเราต้องการใช้เสาไปล้อม แต่ต้องใช้เสาน้อยต้นมากที่สุดถูกไหม เราก็เริ่มมาวาดสวนก่อน เขาบอกว่าสวนขนาดเท่าไหร่เอ่ย สวนขนาดกว้าง ยี่สิบสี่ ยาว สามสิบสอง ถูกไหมอ่ะ เราก็วาดขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อน กว้าง ยี่สิบสี่ ถูกไหม ยาว สามสิบสอง เขาต้องการปักรั้วอย่างเงี้ย ให้มันห่างกันเท่าๆกัน แต่ว่าต้องการใช้รั้วน้อยที่สุด พี่ถามว่าการที่เราจะใช้รั้วน้อยที่สุด เราต้องปักห่างๆกันหรือปักใกล้ๆกันคะ ต้องปักห่างๆกันถูกไหม นี่คือคอนเซปต์ของการทำข้อนี้เลย น้องต้องแปลโจทย์ข้อนี้ให้ได้ว่า การที่โจทย์ต้องการให้ใช้เสาน้อยต้น แสดงว่าต้องวางห่างๆกันถูกไหม นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าน้องต้องการห่างกันให้มากที่สุดเนี่ย และยังขนาดเท่าๆกันเนี่ย เขาเรียกว่าวิธีการหาอะไรนะ หาหอรมอถูกต้องมีน้องหลายคนคิดได้ถูกไหมว่า ถ้าเขาต้องการวางเสาให้ห่างกันมากที่สุด แต่ต้องการให้ห่างแบบที่โดยที่ทุกอันเท่ากัน เขาก็ต้องหาหอรมอ หอรมอของอะไรโจทย์ข้อนี้ ก็คือเหมือนเป็นการหาหอรมอของด้านกว้างกับยาวก็คือหอรมอของ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง เราแอบเขียนอย่างนี้เลยกัน ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง หอรมอโดยวิธีไหนดี หารสั้นดีไหม เพราะว่าง่ายที่สุดอะตั้งหารสั้น พี่ถามวิธีการหาหอรมอโดยการหารสั้นก็คือ หาตัวเลขอะไรสักตัวที่ต้องหารทั้ง ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบสอง ลงตัว ตัวเลขอะไรเอ่ย สี่ ดีไหมอ่ะ เอาสี่ไปหาร จริงๆน้องจะหา เอาแบบสองไปหาร สองไปหารสองครั้งก็ได้ แต่สำหรับพี่อะเวลาเราไม่ได้แสดงวิธีทำให้อาจารย์ดูอะเวลาทำในห้องสอบน้องพยายามหาวิธีอะไรก็ได้ที่เร็วที่สุดน้องมองออกแล้ว ข้อนี้สี่หารลงตัวแน่ๆเอาสี่ไปหารเลย อย่าเพิ่งเอาสองสองครั้งไปหารเพื่อความรวดเร็ว สี่หารยี่สิบสี่ได้หก สี่หารสามสิบสองได้ แปดถูกต้อง อะไรหารลงตัวอีก สองถูกไหมกลายเป็นสามกลายเป็นสี่มีอะไรหารสามกับสี่ลงตัวอีกไหมไม่มีแล้วถูกไหม ก็จบการหาหอรมอจะรู้ได้ไงว่าหอรมอข้อนี้คือเอาตรงไหนไปคิด หอรมอคือการเอา เลขสองตัวเนี้ย คูณกันหรือบวกกันคะคูณกันถูกไหมเพราะฉะนั้นหอรมอของโจทย์ข้อนี้ ก็คือสี่คูณสองเท่ากับ แปดนั่นเองเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เราต้องการใช้เสาจำนวนน้อยที่สุดก็เลยวางห่างกันมากที่สุดก็คือวางห่างกันแปดวานั่นเองก็จะได้วางเสาเท่าๆกันทีนี้มีใครตอบแปดเลยไหมไม่ได้นะเพราะว่าอะไรแปดคือระยะห่างของเสาแต่ละต้นถูกไหม อ่ะพี่เขียนอธิบายนิดนึงว่า แปดวา คือ ระยะห่าง ของเสาแต่ละต้นถูกไหม ทีนี้แต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรเราต้องการว่าต้องใช้เสา กี่ต้นถูกไหม จะรู้ได้ไงว่าใช้เสากี่ต้น แล้วแอบมาคิดว่าเฮ้ยตะกี้จำสี่เหลี่ยมของเราได้ถูกไหม กว้างเท่าไหร่นะกว้างยี่สิบสี่ ยาวสามสิบสอง ถ้าวางห่างอย่างละแปดอย่างละแปดอย่างละแปดก็ต้องเอาไปทำอะไรนะเอาไปหารถูกไหมเพราะฉะนั้นน้องก็คิดง่ายๆเลยว่าไอ้พื้นที่รอบสวนเนี่ยหรือเส้นรอบสวนเนี่ยมันคือ กว้างคูณบวกกับยาวสองครั้งถูกไหมก็คือเอาด้านนี้บวกกับด้านนี้บวกกับด้านนี้บวกกับด้านนี้เพราะฉะนั้นความยาว ของสี่เหลี่ยมอันเนี้ยก็คือ สองเท่าของ ยี่สิบสี่บวกกับ สามสิบสองนั่นเองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสี่บวกกับสามสิบสองได้เป็น ห้าสิบหก คูณสองได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองถูกไหมใช่เรารู้ว่าอ๋อพื้นที่รอบวงเนี้ยมันคือหนึ่งร้อยสิบสองวานั่นเอง จะรู้ว่าใช้เสากี่ต้นก็คือเอา หนึ่งร้อยยี่สิบสองหารด้วยระยะที่ต้องวางห่างก็คือค่าของหอรมอตัวนี้ถูกไหม หารด้วย แปด หนึ่งร้อยสิบสองหารแปดได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยสิบสองหารแปดได้เป็น สิบสี่ฉันข้อนี้ตอบข้อ สามถูกไหมตอบว่าเขาต้องใช้เสาทั้งหมดสิบสี่ต้น ซึ่งสรุปวิธีการคิดโจทย์ข้อนี้ก็คือ เราต้องรู้ว่าเฮ้ยมันต้องวางห่างกันเท่าไหร่ที่ใช้เสาน้อยก็คือต้องใช้ห่างกันมากที่สุดที่ยังห่างกันได้เท่ากัน และ ดูว่าการห่างกันนั้นน่ะต้องใช้วิธีการหาคือหาหอรมอแล้วก็มาหารด้วยเส้นรอบสวนหรือเส้นรอบรูปของสวนเนี้ยทั้งหมดก็จะได้เป็นสิบสี่ต้นต่อข้อสามค่ะ